ถ้าทั้งสองท่านพูดถูก
อืม
ตามกรอบเกณฑ์ที่มันเป็น
ค่ะ
ที่ถือปฏิบัติกันมา
อืม
ทั้งในส่วนของบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนะครับและในส่วนที่เป็นจารีตประเพณีของรัฐธรรมนูญเนี่ยอันเนี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ก็จะเป็นใครพูดมันก็ตรงอยู่แล้วล่ะแต่ทีเนี้ย
ค่ะ
ที่สองท่านพูดผมคิดว่ามันมีความเหลื่อมกันอยู่นิดนึง
อา อืม
นะครับ อาจารย์วันนอร์ก็พูดถูกในส่วนที่ว่าเอาล่ะ
อืม
เมื่อยื่น
อืม
นะครับ
มีผลทันที
ก็มีผลทันทีนะครับอาจารย์วรศักดิ์ก็พูดถูกในส่วนที่ว่า
อืม อืม
มันต้องมีการบรรจุวาระ
อืม
นะครับแต่ทีเนี้ยต้องคิดอย่างนี้ ในช่วงระหว่างที่มันมี รอยต่อ
ค่ะ
ของการยื่นนะครับกับการบรรจุวาระ
อา อืม
สิ่งที่จะเป็นตัวกำหนดก็คือความครบถ้วนตามรัฐธรรมนูญ
อืม
นะครับเมื่อรัฐธรรมนูญกำหนดว่าจะต้องใช้เสียงจำนวนเท่าไหร่
อืม
เมื่อได้เสียงจำนวนเท่านั้น
อืม
แล้วเมื่อได้มีการยื่น
ค่ะ
มันแน่นอนครับต้องมีการตรวจสอบ
อืม
ตรวจสอบอะไรตรวจสอบเสียงว่าได้หรือไม่ถูกไหมครับญัตตินั้นเป็นญัตติที่ยื่นสอดคล้องกันกับรัฐธรรมนูญหรือไม่
ค่ะ อา อืม
ผมว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันก็ถือว่าเอาละเป็นจุดเริ่มที่จะต้องเข้าสู่การเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจละ
อืม อืม
รัฐบาลหรือนายกรัฐมนตรีในตอนนั้นไม่สามารถที่จะทูลเกล้าเพื่อถวายคำแนะนำ
ค่ะ อืม
เพื่อทรงมีการยุบสภาได้ละ
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันจะมีรอยต่อแค่นิดเดียว
ค่ะ
มันไม่ใช่ถึงขนาดอย่างที่ท่านอาจารย์วันนอร์พูดว่า
อา
ยื่นปั๊บก็ถือว่ามีผลทันทีมันก็คงมีการตรวจสอบบ้าง
มีผลทันทีปั๊บ อืม อืม
แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดที่ท่านอาจารย์วรศักดิ์อธิบายว่า มันต้องไปจนกระทั่งถึงบรรจุวาระ
อืม
เพราะถ้าเราดูจากประสบการณ์ตอนที่ยื่นอภิปรายคุณแพทองธารจำได้ไหมครับที่พรรคประชาชนเขาขอเปิดนะครับอภิปราย
ค่ะ อา อา
มีการตรวจสอบ
อืม
ว่าตกลงถ้อยคำใช้ได้หรือไม่
อืม
รายละเอียดที่ว่าจะไปกล่าวถึงคนนอกโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนั้นคุณทักษิณจะทำได้หรือไม่มีการปรับกัน
อืมอืม ค่ะ เออ
ไปถ้ารอทอดแบบนั้นเนี่ยนะครับ
เออ
มันจะกลายเป็นระยะเวลาที่ช่วงนั้นเนี่ยเอาล่อเอาเถิด
อืม
ต่อรองกันได้
อืม